ดาวเสาร์ย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบ 2 ปีครึ่งนะครับในวันที่ 1 มีนาคมนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ดวงดาวเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหลายดวงนะครับแต่ว่าดาวดวงหนึ่งนะครับซึ่งใช้เป็นหลักสำคัญในการพยากรณ์นะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยก็คือดาวเสาร์นั่นเองนะครับในตำราเนี่ยเขาบอกว่าทายโทษทุกข์ให้ทายดาวเสาร์นะครับหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคำว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับดาวเสาร์ก็มีทั้งด้านที่เป็นลบนะครับแล้วก็มีทั้งด้านที่เป็นบวกด้วยเหมือนกันนะครับการย้ายราศีนะครับในวันที่ 1 มีนาคมนะครับเวลา 7:39 น.นะครับในช่วงเช้าเนี่ยนะครับจะมีผลนะครับอันดับแรกเลยก็คือเป็นการย้ายออกแน่นอนนะครับคือเวลาย้ายปุ๊บเนี่ยต้องมีออกแล้วก็มีเข้านะครับดาวเสาร์เนี่ยนะครับอยู่ในราศีของคุณมา 2 ปีครึ่งกำลังจะย้ายออกครับนั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีมังกรและราศีกรกฎนั่นเองนะครับคือถ้าหากคุณดูชีวิตในช่วง2 ปีกว่าๆที่ผ่านมารู้สึกว่ามันมีปัญหามีเรื่องวุ่นวายอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเดี๋ยวพอดาวเสาร์ย้ายออกเนี่ยทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับย้ำนะครับว่าคำพยากรณ์นะครับใน EP พิเศษนี้เนี่ย จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการย้ายของดาวเสาร์และมีผลกระทบต่อดวงของคุณอย่างไรนะครับแต่ว่าในเรื่องของการดูดวงนั้นนะครับมันยังมีรายละเอียดปลีกย่อยมีดวงดาวอื่นๆอีกเยอะนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยก็ต้องไปคอยติดตามนะครับในดวงรายเดือนกับหมอช้างกันอีกทีนึงครับดังนั้นผู้ที่เกิดในราศีมังกรแล้วก็ผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนะครับก็ถ้าคุณอยากจะทำบุญหรือจะไหว้ดาวเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการไหว้ส่งดาวเสาร์นะครับออกจากดวงของเรานั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นราศีที่ใช้คำว่าหมดเคราะห์หมดโศกกันแล้วกันนะครับส่วนคนที่ดาวเสาร์เข้าใหม่บางคนว่าเอ๊ะถ้าก่อนหน้านี้ย้ายออกแล้วเขาดีขึ้นแสดงว่า พอย้ายมาปุ๊บมาเข้าเราจะแย่ลงหรือเปล่านะครับต้องบอกกันว่าปฏิกิริยาของดาวเสาร์กับราศีในแต่ละราศีนะครับมีผลแตกต่างกันนะครับซึ่งหลังจากวันที่ 1 มีนาคมไปอีก 2 ปีครึ่งนะครับดาวเสาร์จะเข้าสู่ ราศีกุมนะครับและผู้ที่เกิดราศีสิงห์นะครับก็จะได้รับผลกระทบร่วมไปกันด้วยนะครับดังนั้น 2 ราศีนี้นะครับมีผลมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับเริ่มจากคนที่เป็นเจ้าภาพก่อนเลยก็คืออย่างราศีกุมเองเนี่ยนะครับโชคดีอย่างหนึ่งนะครับที่ใครที่เกิดราศีกุมนะครับหรือบางคนดูในแบบลัคนาราศีกุมเนี่ยนะครับคุณเป็นราศีที่ในโหราศาสตร์แบบเดิมนะครับจะมีดาวราหูเป็นดาวประจำตัวอยู่นะครับทีนี้เสาร์กับราหูเนี่ยพอมาเจอกันเนี่ยภาษาดวงเขาเรียกว่าเป็นคู่มิตรนะครับคือเป็นดวงดาวแห่งการขยับขยายการเติบโต นะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังนิดหนึ่งก็คือว่าดาวเสาร์มันเป็นดาวแห่งความทุกข์โศกเสียใจนะครับปัญหาโรคภัยไข้เจ็บนะครับปัญหาเรื่องการถูกโกงปัญหาเรื่องสุขภาพดังนั้นชาวราศีกุมเอาใจใส่สิ่งเหล่านี้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าในเชิงด้านอื่นของชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยจะมีการเติบโตนะครับมีการขยับขยายไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในขณะที่ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นะครับก็เป็นราศีที่ดาวเสาร์เข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับจริงๆถามว่าตัวราศีสิงห์อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่า ดวงดาวมันจะไปลงกับเรื่องของคู่นะครับหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองอะไรที่เป็นคู่ๆทั้งหลายนะครับคือถ้าของเดิมมีปัญหาอยู่แล้วช่วงดาวเสาร์เปลี่ยนเข้าเนี่ยก็ต้องระวังประคับประคองกันนะครับหรือใครที่ยังไม่มีอยากจะมีความรักอาจจะเฉพาะเรื่องคนโสดเนี่ยนะครับอยากจะมีคู่มีความรักครั้งใหม่ก็ต้องดูหน่อยนะครับคือไม่ได้ห้ามแต่ว่าอาจจะต้องคบกันแบบลักษณะของความเป็นเพื่อนนะครับให้มากๆหน่อยหรือว่าใช้เวลาศึกษาดูใจกันให้เยอะหน่อยนะครับแล้วก็สิ่งที่เตือนราศีสิงห์มากที่สุดก็คือเรื่องของเอกสารสัญญาเรื่องการเงินนะครับคุณเป็นราศีที่หลังจากดาวเสาร์เปลี่ยนเนี่ยอาจจะมีประเด็นเรื่องของการถูกโกงถูกหักหลังเกิดขึ้นได้ง่ายด้วยนะครับ สิ่งที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือว่าในเรื่องของการทำบุญนะครับหรือว่าการไหว้ดาวเสาร์จริงๆต้องบอกว่ามีหลากหลายวิธีการครับคือต้องเรียนว่าสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อนะครับคุณเลือกทำอะไรที่สบายใจไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่เดือดร้อนเงินในกระเป๋าสตางค์ของเรานะครับไม่ใช่ว่าไปไหว้ดาวเสาร์ต้องเสียเงินกันเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างนี้ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับก็อันดับแรกเลยที่ผมแนะนำอยู่เสมอแล้วก็แนะนำมาเป็น10 ปีแล้วนะครับก็คือเวลาดวงดาวเปลี่ยนดวงดาวย้ายเนี่ยนะครับเราต้องเตือนสติตัวเองนะครับด้วยการสวดมนต์ไหว้พระ นะครับก็จะมีการสวดมนต์ไหว้พระทำบุญนะครับมีหลายวิธีการครับแต่สวดมนต์เนี่ยคุณไม่ต้องเสียตังค์นะครับสวดมนต์อยู่บ้านก็ได้นะครับบทสวดเนี่ยเดี๋ยวลงให้ในช่องทางทั้ง Facebook ทาง Instagram ก็ไปติดตามกันได้นะครับจะสวดมนต์ก็ได้นะครับหรือว่าบางคนสายไหว้พระนะครับก็พุทธรูปนะครับที่เกี่ยวกับดาวเสาร์เน้นถึงพระเสาร์เนี่ยก็จะหนึ่งพระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับถ้าหากคุณมีโอกาสไปกราบพระนะครับจะในกรุงเทพต่างจังหวัดที่ไหนก็ได้นะครับที่คุณสะดวกเดินทางนะครับหรือบางคนเป็นสายพญานาคนะครับเดี๋ยวนี้คนก็ไปนับถือพญานาคเยอะนะครับก็สามารถที่จะไปขอพรอาศัยฤกษ์ในวันที่1เนี่ยนะครับขอพรกับพญานาคก็เป็นสิ่งที่ช่วยได้ช่วยเช่นเดียวกันนะครับหรือสายไหว้นะครับบางคนบอกไม่ได้อาจารย์นะครับติดตามอาจารย์ช้างหมอช้างมาเนี่ยนะครับต้องมีการจัดของไหว้นะครับคุณก็สามารถจัดได้นะครับก็คือของไหว้เนี่ยดาวเสาร์เนี่ยสีก็จะเป็นคล้ายๆกับพระราหูนะคุณใช้สีดำก็ได้ใช้สีม่วงก็ได้นะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นพวกผลไม้นะครับผลไม้สีม่วงก็จะเป็นพวกองุ่นพวกอะไรเงี้ยนะขนมสีดำๆขนมเปียกปูนหรือขนมชั้นสีม่วงแบบนี้ก็ได้นะครับก็จะเป็นเลขของดาวเสาร์เนี่ยเขาจะใช้ของไหว้ประมาณ7อย่างนะครับหรือว่า10อย่างเป็นเลขของดาวเสาร์นะครับโดยตัวเราผู้ไหว้เนี่ยนะครับก็หันหน้าไปทาง ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศของดาวเสาร์นะครับฤกษ์ในการไหว้เนี่ยจริงๆดาวเนี่ยเขาเปลี่ยนตั้งแต่ 7:39 แล้วนะครับใครสะดวกก็ไหว้ตอนเช้านะครับใครไม่สะดวกก็อาจจะหาเวลาอื่นนะครับที่มันมีเลข7นะครับเช่นถ้า739ไว้แรกอาจจะเป็น ทุ่ม 10 นาทีก็ได้นะฮะเพราะเลข7เนี่ยเป็นเลขดาวเสาร์เลข10ก็เป็นกำลังของดาวเสาร์นะครับก็แบบนั้นก็เป็นเรื่องที่สามารถจะไหว้ดาวเสาร์ได้ด้วยเหมือนเช่นเดียวกันนะครับบทสวดคาถาวิธีไหว้เดี๋ยวลงไว้ให้นะครับในทาง Facebook นะครับในทาง Instagram ก็ไปติดตามกันได้นะครับและสำหรับผู้ที่เกิดในราศีอื่นๆนะครับที่ดาวเสาร์ไม่ได้เข้าไม่ได้ออกราศีของคุณนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันมีผลกับดวงของเรายังไงบ้างนะครับจริงๆบางครั้งเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวนะครับโดยเฉพาะดาวเสาร์ก็มีสิทธิ์ที่จะให้ผลดีนำข่าวดีมาให้กับชีวิตของคุณได้นะครับอย่างเช่นคนที่เกิดในราศีเมษเนี่ยถ้าดาวเสาร์เปลี่ยนปุ๊บเนี่ยนะครับจะส่งผลดีนะครับในเรื่องของโชคลาภการเงินที่เรียกว่าปังขึ้นนะครับส่วนใครที่เกิดราศีพฤษภนั้นนะครับดาวเสาร์ย้ายแล้วเนี่ยก็จะไปเน้นในเรื่องงานนะครับคนที่ตกงานว่างงานอยู่เนี่ยโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานได้มีอะไรใหม่ๆทำเนี่ยจะมีเข้ามามากขึ้นนะครับส่วนผู้ที่เกิดในราศีเมถุนนะครับเป็นราศีแห่งการมีโชคในเรื่องของการเดินทางไกลนะครับหรือว่างานที่ต้องติดต่อในที่ไกลๆได้เดินทางไกลมากขึ้นก็จะเป็นสิ่งที่ส่งผลดีนะครับในขณะที่ราศีกรกฎเราบอกไปแล้วนะครับราศีสิงห์เราก็พูดไปแล้วนะครับส่วนผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้นนะครับเวลาดาวเสาร์เปลี่ยนเนี่ยอาจจะทำให้คุณเนี่ยได้บุกเบิกพบกับความท้าทายใครที่ชอบอะไรใหม่ๆนะถ้าคุณเป็นคนขี้เบื่อเนี่ยดาวเสาร์เปลี่ยนปุ๊บเนี่ยคุณมีเรื่องสนุกๆที่ดีรออยู่อย่างแน่นอนนะครับส่วนผู้ที่เกิดในราศีตุลนั้นนะครับดาวเสาร์เปลี่ยนแล้วเนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องของการขยับขยายการทำอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าฝากเตือนปัญหาที่เกิดขึ้นกับเรื่องของบุตรและก็บริวารไปด้วยนะครับในขณะที่ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั้นนะครับดาวเสาร์เนี่ยจะส่งผลทำให้เรียกว่าสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยบ้านช่องคุณเนี่ยมีความมั่นคงที่มากขึ้นนะครับบางคนแต่งบ้านต่อเติมบ้านนะครับซื้อบ้านหลังใหม่ก็มีด้วยเหมือนกันนะครับส่วนผู้ที่เกิดในราศีธนูนั้นนะครับก็เป็นราศีที่เรียกว่าจังหวะดวงดาวเนี่ยส่งผลดีในเรื่องของการขยับขยายการเจรจาต่อรองความกว้างขวางในชีวิตที่มากขึ้นงานที่มีโอกาสมากขึ้นนะครับในขณะที่ราศีมังกรเราบอกไปแล้วนะครับว่าเป็นราศีที่ดาวเสาร์ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนผู้ที่เกิดราศีกุมก็บอกไปแล้วว่าควรจะต้องเตรียมตั้งรับกับดาวเสาร์อย่างไรนะครับแล้วก็ราศีสุดท้ายคือราศีมีนนะครับราศีมีนนั้นเวลาดาวเสาร์เปลี่ยนเนี่ยก็จะเหมือนกับการได้รับความช่วยเหลือนะครับแต่จะเป็นความช่วยเหลือแบบที่ไม่ค่อยเปิดเผยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าฝากเตือนราศีมีนนะครับว่าบางทีพอดาวเสาร์ย้ายแล้วคุณอาจจะได้เงินได้โชคอะไรบางอย่างมาแต่บางทีมันเป็นเหมือนทุกขลาภได้มาปุ๊บมีเรื่องเสียไปนะครับดังนั้นการวางแผนในเรื่องของการบริหารการจัดการการเก็บการออมก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับและแน่นอนนะครับในช่วงที่ดวงดาวเปลี่ยนดวงดาวย้ายแบบนี้นะครับจริงๆก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นจังหวะที่ดีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ตั้งใจอยากจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าหาอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมให้กับชีวิตของเรานะครับจริงๆการเลือกในเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะครับเพื่อให้เป็นเบอร์มงคลเฉพาะคุณนะครับในช่วงที่ดวงดาวเปลี่ยนแบบนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับผมกับทาง dtac เนี่ยเราเป็นเจ้าแรกๆเลยนะครับที่ทำในเรื่องของเบอร์มงคลเฉพาะคุณออกมานะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับหลักในการดูเบอร์มงคลเนี่ยนะครับ มีหลากหลายวิธีการนะครับแน่นอนคุณอาจจะรู้ว่าต้องเลือกจากตัวเลขที่มีความหมายดีนะครับความหมายดีในเรื่องของความรักบ้างความหมายดีในเรื่องของการเงินการงานบ้างนะครับแต่ทีนี้เนี่ยตัวเลขอย่างเดียวไม่พอมันต้องมีเลขที่ตรงกับวันเกิดของเรานะครับเพราะว่ามันจะได้มีความเป็นดวงของเรามากขึ้นนะครับและล่าสุดเลยเนี่ยนะครับเรามีเบอร์มงคลเฉพาะคุณนะครับรุ่นอัปเกรดนะครับเรียกว่าเป็นรุ่นที่ใช้ศาสตร์ชั้นสูงนะครับคือมันจะมีความตรงกับดวงคุณมากขึ้นครับเพราะว่าผมเนี่ยได้นำเลขบัตรประชาชนนะครับต้องย้ำว่าเลขบัตรประชาชนเนี่ยมันเป็นเลขที่เฉพาะเราคนเดียวนะครับไม่มีใครซ้ำกับเราเลือกไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะครับนั้นเลขบัตรประชาชนเนี่ยจะเป็นเลขหนึ่งที่ใช้ในการกำหนดดวงได้ดีที่สุดเลขหนึ่งเลยทีเดียวนะครับดังนั้นศาสตร์ใหม่ของเรานะครับยิ่งตรงดวงยิ่งมงคลนะครับก็คือในเรื่องของการดูเบอร์ทั้งเลขคู่มงคลนะครับทั้งวันเกิดของคุณแล้วก็จากเลขบัตรประชาชนนะครับเพื่อให้เกิดเบอร์มงคลเฉพาะคุณได้ด้วยหรือบางคนนะครับอาจจะใช้เบอร์เดิมเนี่ยมานานครับมาเป็น10 ปีนะไม่กล้าเปลี่ยนนะครับอยากจะหาเบอร์ที่เรียกว่ามาเสริมความเฮงให้กับเรานะครับเรียกว่าใช้2เบอร์ควบคู่กันไปนะครับจริงๆเนี่ยเบอร์มงคลเฉพาะคุณนะครับตอนนี้นะครับเราก็มีแบบที่เป็นแบบเติมเงินด้วยนะครับคุณก็สามารถนะครับเลือกมานะครับสามารถใส่เป็นซิมคู่กันนะครับแล้วก็เบอร์หนึ่งก็เป็นเบอร์เดิมที่คุณใช้อยู่นะครับแล้วก็ลองเบอร์ใหม่นะครับซึ่งเป็นเบอร์แบบเติมเงินนะครับแล้วก็เป็นเบอร์ที่ผมเลือกเองทุกเบอร์เลยนะครับสามารถที่จะเลือกมาใช้คู่กันกับเบอร์ประจำคุณนะครับเพื่อเป็นการเสริมความเฮงความปังได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือถ้าหากคุณฟังแล้วแหมอยากจะรู้รายละเอียดที่มากกว่านี้นะครับเรามีอีกหลายช่องทางนะครับเช่นถ้าหากคุณอยากจะคุยกับนักพยากรณ์นะครับเป็น DTAC ทีมมงคลนะครับก็สามารถไปจองคิวนะครับดูดวงฟรีเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นนักพยากรณ์เชี่ยวชาญเรื่องของศาสตร์ตัวเลขนะครับที่จะมาช่วยให้คำแนะนำนะครับหรือว่าสามารถเข้าไปที่ DTAC Shop ทุกสาขาได้เลยนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่ DTAC Shop เนี่ยผมก็เป็นคน train มาให้กับมือนั่นเองนะครับย้ำนะครับดาวเสาร์เปลี่ยนดวงดาวย้ายนะครับใครที่อยากจะเปลี่ยนเบอร์หาเบอร์ใหม่นะครับค่าเบอร์0 บาทเป็นเบอร์มงคลพิเศษนะครับรุ่นที่เรียกว่ายิ่งตรงดวงยิ่งมงคลนะครับเข้ากันไปได้ที่ www.dtac.co.th นะครับหรือว่าคลิกลิงก์นะครับที่อยู่ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะ search Google นะครับ DTAC เบอร์มงคลเฉพาะคุณครับจะสแกน QR code ก็ได้เข้าไปตรวจเช็คเบอร์นะครับไม่ว่าคุณจะใช้โทรศัพท์ค่ายไหนนะครับสามารถเช็คคำพยากรณ์เบอร์ของคุณได้ฟรีทุกค่ายเลยนะครับเอาละครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของการย้ายราศีสำหรับดาวเสาร์นะครับที่เป็นการย้ายใหญ่ในรอบ2 ปีครึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วใครที่สนใจในเรื่องดวงชะตานะครับคำพยากรณ์ดวงรายเดือนนะครับเรายังมี ดวงรายเดือนกับหมอช้างนะครับ EP ใหม่กำลังจะออกแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับในคอนเทนต์พิเศษอื่นๆนะครับคุณสามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง YouTube ทาง Instagram นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่มีคอนเทนต์พิเศษเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือ TikTok นะครับ @MorchangTV นะครับไปกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกันได้นะครับเราก็จะได้มาอัปเดตเรื่องของดวงดาวเรื่องของคำพยากรณ์กันเป็นประจำเหมือนเคยครับ